มิตซูบิชิ ปาเจโร่สปอร์ตนี่ค่ะกระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ
สปอร์ตคันนี้เลย ตึ๊ดๆเงี้ย
Daylight แอล
สวยมากๆสมมุติว่าเวล
อี ดีแม็กอะไรคะพี่เก๋ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับ สี่สิบห้า ค่ะลำลูกกาคลองเก้าจ้า
ใช่ค่ะ
มิตซูบิชิ ปาเจโร่สปอร์ต
สปอร์ตคันนี้เลย
ใช่
ปี สองพันสิบเจ็ด
สิบเจ็ด คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ จี ที
ดีเซลนะจ๊ะ
จ้า
เป็นเครื่องดีเซลค่ะ วันนี้ราคาก็ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท โอ้โหราคาจากล้านกว่าเนาะ
ถูก
เหลือห้าแสน
ใช
กว่าเท่านั้นเองนะคะ
่ ใช่ ลดลงมาจับต้องง่ายมากๆแล้วค่ะลูกค้า
สวยๆแบบนี้ เจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะ รถครอบครัว
ถูก
มันดียังไง มันสวยยังไง เรามาดูกัน
มันหล่อแบบนี้ค่ะ กระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ
กระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ
ใช่
แล้วก็มีไฟ
ใช่
แอล อี ดี ด้วยนะ
ใช
เมื่อกี้แอบเห็นตอนขับเข้ามามีไฟตรงนี้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเงี้ย
่ Daylight แอล
สวยมากๆ
อี ดี
มีไฟสปอตไลท์มาให้แล้วเรียบร้อยเลย
นี่ ถูกต้อง แล้วคันนี้ได้เป็นสีขาวสวยๆผ่องๆเลย
มีล้อแม็กมาให้แล้ว
ล้อแม็กอะไรคะพี่เก๋
สมมุติว่าเวล โอ้โหอย่างที่บอกหลายๆคลิปเลยว่ามีปุ่มตรงนี้แสดงว่าเขาต้องเป็น
<laughs>
push start แน่นอนเลย กดปุ่มสตาร์ทนะคะ พวงมาลัย multifunction แบบนี้เลย
ใช
ม่ี paddle shift ให้ด้วยนะคะ ด้วยความที่เป็น จี ที ก็จะมี paddle shift ให้แบบนี้
ถูกต้องค่ะ คอนโซลหน้าแบบนี้เลย
มีจอมีกล้องถอยหลังภายในเป็นเบาะหนังสปอร์ต
ใช่ แล้วก็คันนี้เพิ่มเติมนะคะ เขามีติดพรมสวยๆแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ
โยกนะคะ
โอเคถือว่าช่วงล่างผ่านแน่นอน
ช่วงล่างดีมาก นี่เบาะเบาะปรับไฟฟ้านะคะ จะบอกให้
นี
เอ่อสองฝั่งไหมสองฝั่งไหม
สองฝั่งเลยค่ะ
ปรับไฟฟ้าสองฝั่งด้วย
ใช่
โอ้โหสวยงามกับราคา
นี่
ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน
แปดพันบาทนะ
บาทเท่านั้นเอง จะชนไหมเนี่ย
ไม่ชน
ไม่ชนใช่ไหม
ไม่ชน ไม่ชน
โอเคค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังแบบนี้เล
โอเค ใช่สี่จุดแบบนี้
ย จ้ะ
แล้วก็ไฟหลังเป็นไฟหลัง แอล อี ดี แบบนี้
ปึ๊บนี่
สวยๆแบบนี้เลยนี
เอ อข้างห่ลังก็อย่างที่บอกนะคะว่า แอร์หลังไม่ต้องแย่งกัน แยกระหว่างแถวหน้าแถวกลางและแถวหลังนะคะ ทั่วถึงเย็นสบายทั้งสามแถวเลยทีเดียว
ใช่ ถูกต้อง
อืม มีที่เก็บของให้แบบนี้
ใช่ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่เราก็มีให้เหมือนเดิมนี่เลยจ้า
ใช่เลยจ้าโอ้โห จัดเต็มกันไปเลยทีเดียว
นี่ปาเจโร่ปี สองพันสิบเจ็ด ผ่อนเริ่มต้นเดือนละหมื่นต้นๆ ไม่ต้องดาว
กรณีฟรีดาวด้วยนะออกได้เป็นยังไงบ้างอาชีพไหนบ้าง
ใช่
บอกสิบอกสิ
อาชีพไหนออกได้ พนักงานบริษัทค่ะ ที่มีสลิปเงินเดือน หรือเป็นใบรับรองเงินเดือนก็สามารถออกได้นะคะ หรือคุณลูกค้าท่านใดที่รับเงินสดแต่มีประวัติเครดิตที่ดีเกินหนึ่งปี ก็สามารถออกรถกับ สี่สิบห้าคาได้ สี่สิบห้า บาทเช่นกัน แล้วถ้าเป็นอาชีพแม่ค้า หรือว่าอาชีพรับเหมาต้องทำไงอ่ะพี่เก๋
อาชีพรับเหมาขอให้ยืนยันอาชีพได้นะคะ มีสัญญาว่าจ้างนะคะ หรือมีใบหักภาษีหน้าที่จ่ายของบริษัทที่ว่าจ้างเรามีหน้างานชัดเจนให้เราถ่ายรูปได้ก็สามารถทำเรื่องฟรีดาวน์กับเราได้เหมือนกัน
จ้ะ โอ้โหนะคะ ก็คือสรุปง่ายๆขอแค่คุณลูกค้ามีอาชีพมีรายได้ที่ชัดเจน
ที่ชัดเจน สามารถพิสูจน์ได้ว่าลูกค้าทำอาชีพอะไรไม่ว่าจะค้าขายรับเหมาทำเกษตร หรือว่าทำอาชีพอะไรแปลกๆเนาะเออ
ใช่ค่ะ
มีสามารถทำได้ก็ยื่นได้เหมือนกัน
ใช่
รถจอดอยู่ที่ไหนคะ
ลำลูกกาคลองเก้าค่ะติดถนนลำลูกกาเลยหาง่ายมากๆ
ลูกค้าสามารถเข้าไปดูรีวิวของเราได้นะ ออก สี่สิบห้า บาทได้ทุกเดือนเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ทุกเดือนต้องมี สี่สิบห้าบาท
ใช่ใช่ค่ะ และคุณลูกค้าคนไหนที่กำลังกังวลปัญหาเรื่องของติดแท็กซิ่งติดบูโรนะคะสามารถทักสอบถามน้องๆเซลล์ของเราได้ทุกวันทุกคนด้วย
ค่ะ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลที่จะยกหูหาเราเลยว่า โอ๊ยทำยังไงถึงจะได้รถไปใช้
ใช่ ใช่ได้ไม่ได้เรามีคำตอบให้คุณค่ะ
ถูกต้องไหม ใช่ค่ะ เพราะว่าปรึกษาฟรี
ถูกต้อง
เออ ยังไงเราก็ฝากรถสวยๆ คันนี้ไว้อีกคันหนึ่งที่ สี่สิบห้า คาลำลูกกาคลองเก้านะคะ สี่สิบห้า
จ้า
คาออกรถ
สี่สิบห้าบาทจ้ะ
ขับฟรี
สี่สิบห้าวัน
ที่สี่สิบห้าคาค่ะ
สี่สิบห้าคาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องการรถสวยสภาพดีการันตีคุณภาพแนะนำสี่สิบห้าคาเลยจ้า